สวัสดีครับวันนี้ผม Mr. Nick วันนี้เราจะมาพูดถึงหุ้น PSH หรือบริษัทพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชน หุ้น PSH มีราคาลงมาค่อนข้างที่จะมากนะครับถ้าเทียบกับในอดีต ซึ่งปัจจุบันมีราคาอยู่ที่ 12 บาท แล้วก็เป็นราคาที่อยู่ในแนวรับสำคัญ ซึ่งเหมือนจะทะลุแนวรับนี้มานิดหน่อยนะครับแต่ว่ายังอยู่ในโซนของแนวรับสำคัญ ในอดีตหุ้น PSH มีราคาเคยสูงถึง 20นะครับมากกว่า 20 บาทขึ้นไป ซึ่งปัจจุบันมีราคาลดลงมาค่อนข้างที่จะมาก ซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพื้นฐานของหุ้น PSH รวมถึงงบการเงินไตรมาส 2 ปี 2565 ก็ขอเริ่มต้นด้วยข้อมูลทางเทคนิค คลิปนี้ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกไปก่อนว่าผมไม่ได้ทำมาเพื่อชี้นำให้ซื้อหรือว่าให้ขายหุ้นตัวนี้ ปัจจุบันพฤกษานะครับมีราคาอยู่ที่ 12 บาท ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญคำว่าแนวรับสำคัญคืออะไรนะครับถ้าราคาทะลุแนวรับสำคัญแล้วนะครับก็จะมีโอกาสลงได้ค่อนข้างที่เยอะจนถึงแนวรับใหม่ อย่างเช่นตัวอย่างหุ้น SCC นะครับแนวรับสำคัญอยู่ที่ 355 เวลาทะลุแนวรับสำคัญแล้ว ราคาจะลงมาค่อนข้างที่จะรุนแรงจนถึงแนวรับใหม่ อันนี้ก็คือแนวรับสำคัญซึ่งเราจะต้องดูราคาในช่วงนี้ดีๆ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ คลิปนี้ผมให้ความสำคัญกับพื้นฐานมากกว่าเทคนิคนะครับซึ่งหลักปรัชญาพื้นฐานหุ้นจะขึ้นหรือจะลงก็ขึ้นอยู่กับผลดำเนินงานกำไรดีหุ้นขึ้นกำไรลดหุ้นลง ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ในส่วนของพื้นฐานและผลดำเนินงาน ก่อนที่เราจะไปดูงบการเงินนะครับ เรามาเข้าใจธุรกิจของ PSH ก่อนว่า PSH ทำธุรกิจอะไรหลักๆหุ้น PSH ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือว่า Developer พัฒนาที่ดินพัฒนาโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทาวน์โฮมบ้านเดี่ยว คอนโด บ้านแฝด อาคารพาณิชย์นะครับ แล้วก็โครงการต่างๆ ทั่วประเทศไทย รวมถึงพฤกษาเองนะครับ ก็มีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งทาง PSH เองก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาแล้วให้ความสำคัญกับธุรกิจนี้นะครับ นั่นก็คือโรงพยาบาลวิมุตนะครับ ซึ่งเป็นของหุ้น PSH ซึ่งเปิดให้บริการแล้วนะครับในวันที่ 1 เดือนพฤษภาคมปี 2564 เพราะฉะนั้นนะครับรายได้ของโรงพยาบาลวิมุตนะครับก็จะเริ่มบันทึกเข้าสู่งบการเงินตั้งแต่ปี 2564 เป็นต้นไป อันนี้ก็คือรายละเอียดโครงสร้างนะครับของหุ้น PSH นะครับซึ่งหุ้น PSH เองนะครับก็เป็นเจ้าของโรงพยาบาลวิมุตโฮลดิ้งนะครับ 99.99% คราวนี้เรามาดูโครงสร้างรายได้ของหุ้น PSH ในปี 2562 จนถึงปี 2564 แล้วจะเห็นว่ารายได้หลักของหุ้น PSH หลักๆ จะเกิดจากรายได้จากอสังหาริมทรัพย์ ในปี 2564 มีรายได้จากโรงพยาบาลแล้วซึ่งถ้าเราดูสัดส่วนเราจะเห็นว่ารายได้จากโรงพยาบาลเทียบกับรายได้ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์จะอยู่เพียงแค่ 1% เท่านั้นในส่วนของรายได้จากธุรกิจโรงพยาบาล ซึ่งรายได้หลักของหุ้น PSH หลักๆ จะมาจากธุรกิจที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ ส่วนใหญ่จะเป็นทาวน์เฮาส์ถึง 40% และในปี 2564 ถึง 47.7% หรือ 13,000 ล้านสำหรับธุรกิจอาคารชุดนะครับหรือคอนโดมิเนียมก็จะเป็นรายได้รองลงมานะครับซึ่งในปี 2564 อยู่ที่ 7,916 ล้านในงบไตรมาส 2 ปี 2565 หุ้น PSH มีรายได้อยู่ที่ 11,000 ล้านและมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 981 ล้านซึ่งถือว่าลดลงมาค่อนข้างที่จะเยอะซึ่งถ้าเรามาดูใน บทวิเคราะห์เราจะเห็นว่ารายได้ของปี 2565 ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจทาวน์เฮาส์หรือว่าคอนโดมิเนียมมีอัตราลดลงมาเกือบหมดนะครับยกเว้นบ้านเดี่ยวเพิ่มขึ้น 1.9% แต่ยอดรวมของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ลดลง 2,479 ล้านหรือ 17.5% สำหรับรายได้ของธุรกิจโรงพยาบาลนะครับใน ไตรมาส 2 นะครับไตรมาส 1 ไตรมาส 2 รวมกันอยู่ที่ 447 ล้านหรือว่า 3.9% นะครับของรายได้รวมทั้งหมดซึ่งเราจะเห็นได้ว่ารายได้หลักของหุ้น PSH หลักๆนะครับก็ยังเป็นรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขทางการเงินเราจะเห็นว่าในส่วนของรายได้มีรายได้ลดลงอย่างต่อเนื่องรวมถึงกำไรสุทธิก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับถือว่าลดลงค่อนข้างที่จะมากซึ่งงบไตรมาส 2นะครับมีรายได้เพียง981ล้านถ้าเราคำนวณด้วยสูตรคณิตศาสตร์ง่ายๆคูณ2ไปนะครับทั้งปีจะมีรายได้ประมาณอยู่ที่ 1,900 ล้านก็ถือว่าต่ำที่สุดในรอบหลายปีนะครับหรือว่าต่ำลงมาเรื่อยๆแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับการวิเคราะห์ด้วยสูตรคณิตศาสตร์แบบนี้วิเคราะห์ไม่ได้นะครับในส่วนของหนี้สินตั้งแต่สถานการณ์โควิดนะครับหนี้สินของพฤกษากลับลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งตรงข้ามกับหุ้นหลายๆตัวนะครับหลังโควิดจะมีหนี้สินเพิ่มขึ้นค่อนข้างที่จะมากแต่ในส่วนของพฤกษากลับมีหนี้สินลดลงเพราะฉะนั้นนะครับทำให้ค่า DE นั้นต่ำที่สุดนะครับในรอบหลายปีอยู่ที่ 0.61 และมีค่าใช้จ่ายทางการเงินค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับในส่วนของต้นทุนทางการเงินถ้าเราวิเคราะห์ในส่วนของสถานะการเงินถือว่าพฤกษาเป็นหุ้นที่มีสถานะการเงินแข็งแกร่งมากนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นนะครับพฤกษาบริหารกำไรของสินค้านะครับธุรกิจได้ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับอัตรากำไรขั้นต้นมากกว่า 30% ถือว่าเป็นหุ้นที่ทำธุรกิจแล้วมีกำไรค่อนข้างที่จะเยอะในส่วนของ net profit ก็มากกว่า 8% ในส่วนของค่าใช้จ่ายควบคุมได้ค่อนข้างที่จะดีนะฟิกอยู่ที่ประมาณ 18% แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับพฤกษานะครับ PSH มีรายได้ลดลงอย่างต่อเนื่องและมีกำไรสุทธิลดลงมาค่อนข้างที่จะมากปัจจุบันพฤกษานะครับ PSH มีราคาอยู่ที่ 12 บาทถ้ากำไรสุทธิอยู่ที่ 981 ล้านจะมีค่า PE อยู่ที่ 26.73 แต่นี่คือแค่ครึ่งปีถ้าเราประมาณการด้วยสูตรคณิตศาสตร์เติบโตแบบคงที่คูณ 2 เข้าไปกำไรสุทธิถ้าอยู่ที่ 1,963 ล้านจะมีค่า PE อยู่ที่ 13.37 ด้วยราคา 12 บาทค่า PE 13.37 นะครับถ้าเราเทียบกับ PE ในอดีตหรือมีค่าเฉลี่ยประมาณ 8.57 เราจะเห็นว่าราคา 12 บาทถ้าธุรกิจทำกำไรได้แค่ 1,963 ล้าน PE 13.37 นั่นหมายถึงว่าราคานี้ค่อนข้างที่จะสูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีต แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ผมเน้นมากนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะเอากำไรสุทธิมาคูณ 2 แบบนี้ได้นะครับ ธุรกิจอาจจะมีการทำอะไรแล้วเติบโตแบบก้าวกระโดด หรืออาจจะขาดทุนก็ได้ ถ้าขาดทุนค่า PE ตัวนี้ก็จะมากขึ้น ถ้ากำไรแบบก้าวกระโดดค่า PE ตัวนี้ก็จะลดลง อนาคตไม่มีใครรู้นะครับ ซึ่งถ้าใครเคยฟังคลิปผมนะครับ สอนเกี่ยวกับค่า PE เราจะรู้ว่าค่า PE ในอนาคตของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่ว่าเราจะวิเคราะห์กำไรสุทธิในอนาคตของหุ้นตัวนั้นเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกไม่ได้นะครับว่าอนาคตของหุ้นตัวนี้จะเป็นยังไง PE สูงหรือว่า PE ต่ำนะครับ เพราะว่าอนาคตผมไม่รู้กำไรสุทธิตัวนี้ แต่แน่นอนนะครับ ถ้ากำไรสุทธิของหุ้น PSH สามารถกลับมาเติบโตเหมือนปี 2561 ค่า PE จะอยู่ที่ 4.36 นั่นหมายถึงว่าราคา 12 บาทนั้นถือว่าถูกมาก แต่ถ้า PSH ไม่สามารถที่จะทำกำไรกลับมาเติบโตได้เหมือนอดีต หุ้นตัวนี้ก็มีราคาสูงกว่าค่าเฉลี่ยถ้าเทียบกับ PE ในอดีต ปัจจุบัน PSH มี BV อยู่ที่ 0.61 นะครับ ก็ถือว่าต่ำที่สุดในรอบ 4 ปี คราวนี้เรามาดูในส่วนของอัตราการจ่ายเงินปันผล PSH ด้วยราคา 12 บาทจะมีอัตราการจ่ายเงินปันผลสูงถึง 8-13% แน่นอนนะครับว่าขึ้นอยู่กับผลดำเนินงานด้วย ถ้าผลกำไรดีปันผลก็จะมาก ผลดำเนินงานน้อยปันผลก็จะลดลง ด้วยราคา 12 บาทจะจ่ายเงินปันผล 8-13% ถือว่าเป็นเรทที่สูงมาก แต่ถ้าเราซื้อหุ้นด้วยราคาแพงก็จะมีผลทำให้เงินปันผลนั้นลดลง อัตราเงินปันผลนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับราคาที่เราซื้อด้วย รวมถึงผลดำเนินงาน คลิปนี้ผม Mr. Nick ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ